กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณ ท่านประธานนะคะที่บรรจุกระทู้ทั่วไปเรื่องความต้องการพืชอาหารสัตว์เนี่ย ให้กับดิฉันมาพูดในวันนี้แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านไชยาพรหมมาที่สละเวลา แล้วก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอันดีนะคะที่จะมาตอบคำถามของดิฉัน เรื่องอาหารสัตว์ค่ะท่านประธานคะ อาหารสัตว์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์หรือประมงก็ล้วนแล้วแต่จะต้องใช้พืชในการที่จะมาทำเป็นอาหารและพืชที่เรานำมาใช้นั้นส่วนใหญ่เขาก็จะพูดกันถึงถั่วเหลืองกับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยแหละค่ะดิฉันเองไม่อยากที่จะไปไกลมากมายนะคะท่านประธานคะเพราะว่าเวลาคุณมีแค่นี้นะคะมันก็คงจะมีทั้งคาร์โบไฮเดรตทั้งโปรตีนอะไรก็แล้วแต่ก็อยากจะพูดอีกถั่วเหลืองกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยค่ะขอภาพด้วยค่ะ โดยเฉพาะตัว อันนี้ไม่ใช่ค่ะภาพแรกเลยค่ะ โดยเฉพาะตัวถั่วเหลืองเนี่ยนะคะเนี่ยเขาจะปลูกกันแบบนี้นะคะภาพต่อไปค่ะ หน้าตามันเป็นแบบนี้นะคะ ภาพต่อไปที่โชว์ภาพเพราะว่ามีคนบอกว่าหน้าตามเป็นยังไงคะท่านประธานนี่แหละค่ะนี่คือสัตว์ที่กินกันอยู่นะคะข้าวโพดผ่านไปเลยนะคะผ่านไปเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะ ท่านคะโดยเฉพาะถั่วเหลืองเนี่ยเป็นพืชที่มีคุณประโยชน์มากมายเพราะมันมีโปรตีนที่สูงมากนะคะ เอาภาพออกได้นะคะ โดยที่มีโปรตีนที่สูงมากเนี่ยแล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างทั้งคนเองเอาไปทำน้ำเต้าหู้ทำอะไรก็เลอะเยอะแยะไปหมดเลยน้ำมันถั่วเหลืองเต็มไปหมด คนกินสัตว์ก็กินใช่ไหมคะแล้วก็ผู้ ปลูกถั่วเหลืองเนี่ยทำให้ดินดีด้วยท่านประธานซึ่งเราก็รู้กันอยู่ตรงนี้นะคะทีนี้การปลูกถั่วเหลืองท่านประธานคะ การปลูกถั่วเหลืองเนี่ยในอดีตปี 2530 เราปลูกอยู่ 1.8 ล้านไร่ ผลผลิต 400,000 ตันประมาณนี้พอมาปี 65 จาก 1.8 ล้านไร่ เป็น 85,000 ไร่ ผลผลิตจาก 400,000 เหลือ 23,000 ตัน แล้วพอปี 66 ลดลงมาอีก เหลือ 76,000 ไร่แล้วก็เหลือปริมาณผลผลิตแค่ 20,000 ตันจาก 400,000 400,000 ก็ไม่พออยู่แล้วเพราะความต้องการของตลาด 5.8 ล้านตัน ทำไมผลผลิตของประเทศมันตกต่ำลงไปเรื่อยๆแบบนี้นี่คือคำถามที่ถามไปเรื่อยๆนะคะท่านประธานชวนคุยแล้วก็ถามไปเรื่อย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตสินค้าที่ใช้ถั่วเหลือง เป็นวัตถุดิบ อย่างที่บอกตอนต้นนะคะทั้งมันถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองเต้าหู้ซอสถั่วเหลืองอาหารสัตว์อะไรก็แล้วแต่จึงมีความจำเป็นในการที่จะต้องนำเข้า ปริมาณที่สูงถึง 5.8 ล้านตันซึ่งราคา ดันถูกกว่าในประเทศอีกท่านประธาน อันนี้คือยิ่งน่าสงสัยใหญ่เลย จนทำให้เกษตรกรนั้นก็ลดแล้วก็เลิกปลูก จนเหลืออย่างที่ดิฉันบอก เรานำเข้าจากไหน เรานำเข้าจากบราซิล 70% อเมริกา 30% มีอาร์เจนตินาอะไรนิดหน่อยอะไรก็ว่าไป เราพึ่งพาการนำเข้าถั่วเหลือง จากต่างประเทศเกือบ 100% เนี่ยมันมากเกินไปจนถือว่าประเทศไทยเนี่ยขาดความมั่นคงทางอาหาร ท่านประธานลองคิดดูนะคะว่าถ้าบราซิล อเมริกาอาร์เจนตินาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเกิดปัญหาดินฟ้าอากาศ เกิดปัญหาสงครามผลิตไม่ได้จะเกิดขึ้นราคามากๆก็ดีค่าเงินบาทของไทยอ่อนมากๆก็ดีกระทบต้นทุนการผลิตอาหารสัตว์ทันทีเราไปฝากชีวิตไว้กับเขา เราไปฝากชีวิตไว้กับเขาจริงๆท่านประธาน เพราะนั้นความต้องการ 5.8 ล้านตันผลิตได้เอง 20,000 ตันประเทศไทยไม่คิดจะหาหนทางในการพึ่งพาตัวเองบ้างหรือ นี่คือคำถามที่ดิฉันอยากจะถาม ดังนั้นท่านประธานคะทราบไหมคะว่าขอภาพเลยนะคะ ทราบไหมคะว่า EU ได้ประกาศ กฎหมายออกมาเป็นสินค้าปลอดการตัดไม้ทำลายป่า คำถามในภาพนี้บอกว่าไทยพร้อมแค่ไหนรับมือมาตรการ EUDR ซึ่งย่อมาจาก EU Deforestation Regulation เมื่อ EU เตรียมแบนสินค้าเข้าข่ายทำลายป่า เขามีผลบังคับ 29 มิถุนา 66 แต่มีผลในทางปฏิบัติ 30 ธันวา 67 อีกไม่กี่เดือนนี้มีผลปฏิบัติแล้ว สินค้า 7 ชนิดท่านคะ โค โกโก้กาแฟปาล์มน้ำมันยางพาราถั่วเหลืองและไม้มีถั่วเหลืองอยู่ในนั้นด้วย ท่านต้องไม่ทำลายป่า ต้องถูกกฎหมายทีนี้ท่านไปซื้อจากบราซิลท่านรู้เปล่าว่าบราซิลกรีนพีซบอกว่าอะไรเมื่อ4 ปีที่แล้วประเทศบราซิลเผาป่าอเมซอนทำทุ่งเลี้ยงสัตว์และปลูกถั่วเหลืองปัญหามันมาแล้วค่ะปัญหามันมาแล้ว คำถามจึงถามว่ากระทรวงเกษตรมีแนวทางในการเพิ่มผลผลิตถั่วเหลืองเพื่อใช้ในการเป็นอาหารคนอาหารสัตว์โดยให้การสนับสนุนเกษตรกรอย่างไรและเมื่อไหร่จะเริ่มโครงการอย่างเป็นรูปธรรม คือเป็นไปได้หรือไม่ที่กระทรวงเกษตรจะหันมาเอาจริงเอาจังกับพืชอาหารสัตว์ถั่วเหลือง ท่านจะรื้อฟื้นให้มีการผลิตถั่วเหลืองให้มากขึ้นเพื่อทดแทนการนำเข้าได้หรือไม่ ท่านมีนโยบายมาตรการและวิธีการอย่างไรคำถามที่1ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพ <coughs> กับผมไชยาพรหมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับมอบหมาย ให้มาตอบกระทู้ของท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติท่านทิติมาฉายแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทรา ต้องขอขอบคุณท่านทิติมานะครับที่ท่านได้ให้ความสนใจ และก็มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องที่ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับซึ่งถือว่าเป็น แหล่งผลิตอาหารอันสำคัญและก็เป็นต้นทุนของวัตถุดิบที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะฉะนั้นปัญหาที่ท่านได้นำเรียนในที่ประชุมแห่งนี้ผมในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีกำกับดูแลกรมปศุสัตว์ ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงเกษตรเองเนี่ยให้ความสำคัญอย่างมาก เราทราบดีครับว่าพี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยง ปศุสัตว์ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นงัวไม่ว่าจะเป็นแพะ นะครับประสบปัญหานั่นก็คือแบกรับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ถึงแม้ว่าราคาจะขยับขึ้นแล้วก็ตามนะครับมีสินค้าบางตัวขยับขึ้นแต่ว่าต้นทุนการผลิตเนี่ยมันก็ไล่ตาม หากกบลบกันแล้วเนี่ยรายได้สุทธิเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลยปัญหานี้คือปัญหาที่ทางกระทรวงเกษตรให้ความกังวลอย่างมากและเป็นปัญหาเดียวกันกับที่ท่านสมาชิก ท่านที่จะมาได้ให้ความห่วงใยในการตั้งคำถามเรื่องนี้ ต้นทุนอาหารสัตว์ของเรานั้นนะครับต้องยอมรับว่า เราสามารถที่จะผลิต เรามีความต้องการต้นทุนอาหารสัตว์นั้นเนี่ย ประมาณ20ล้านตันต่อปี แต่ว่าเราสามารถที่จะผลิตได้เนี่ยเพียง8ล้านตันต่อปีเท่านั้นเอง นะครับเรานำเข้าทั้งหมดเนี่ยนะครับนำเข้าสินค้าที่เป็นต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยนะครับ12ล้านตันต่อปี เพราะฉะนั้นนี่อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเราต้องพึ่งพาโดยเฉพาะภาคธุรกิจซึ่งถือว่าวันนี้เกษตรกรเองเนี่ย นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องพึ่งพาสินค้าที่เป็นต้นทุนอาหารสัตว์ที่สำเร็จรูปจากภาคธุรกิจภาคการเกษตรทั้งนั้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายเราบูรณาการร่วมกันในการที่จะพัฒนาแล้วให้เกษตรกรนั้นยืนบนขาของตนเองให้ได้ เราให้กรมส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมสหกรณ์ ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับกรมปศุสัตว์ นะครับในการที่จะทำบูรณาการร่วมกันในการที่จะทำอย่างไรที่จะพัฒนา ให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถที่จะหาพืชที่เป็นต้นทุนอาหารสัตว์นั้นมาชดเชย การนำเข้าจากต่างประเทศ วันนี้นะครับต้นทุนอาหารสัตว์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับวัตถุดิบที่นำเข้ามานั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง นะครับเราต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย ข้าวโพดเรามีความต้องการที่เป็นต้นที่สำหรับเลี้ยงอาหารสัตว์นั้นอย่า8ล้านไร่8ล้านตันต่อปีท่านโทษครับ เราผลิตได้ภายในประเทศนั้นเพียง4ล้านตันต่อปี แสดงว่านั่นคือเรานำเข้ามาอีกประมาณครึ่งหนึ่งเลยด้วยซ้ำไป ในขณะที่ถั่วเหลืองเองนั้นนะครับต้องยอมรับนะครับว่าถั่วเหลืองนั้นเนี่ย นะครับเรานำเมล็ดถั่วเหลืองเนี่ย 3.5 ล้านตันนะครับแล้วก็กากถั่วเหลืองเนี่ยประมาณ3ล้านตันเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 6.5 ล้านตันตัวเลขใกล้เคียงกับที่ท่านทิติมาได้พูดว่า ทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะผลิตถั่วเหลืองเองได้ อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่า ในการส่งเสริมการผลิต พืชทดแทนดังกล่าวนั้นเนี่ยเราคำนึงถึงปัจจัยต่างๆว่า1ต้นทุนการผลิต แล้วผลิตมาแล้วเนี่ยนะครับต้นทุนกับที่เรานำเข้ามาแล้วก็ราคาซื้อขายนั้นเนี่ยจะต้องไม่แตกต่างจากการนำเข้าจากต่างประเทศ สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือผลผลิตต่อไร่เรานั้นเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมีขีดความสามารถในการผลิตนั้นเนี่ย นะครับยังไม่มีความสามารถเพียงพอนะครับเปรียบเทียบกับนำเข้าจากต่างประเทศแล้วมีราคาถูกกว่าอันนี้คือตัวเลขจากสมาคม ผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยนะครับได้ให้ข้อมูลมาแล้วทางกรมวิชาการเกษตรเองก็ดีนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรเองก็ดีเนี่ยเราทำการส่งเสริมเพื่อจะเพิ่มพื้นที่การผลิตโดยเฉพาะในเรื่องของส่งเสริมในเรื่องของพืชโปรตีนก็คือถั่วเหลืองนั่นแหละ นะครับเรามีการนำร่องอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับในการผลิตสายพันธุ์ถั่วเหลืองซึ่งมีขีดความสามารถในการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ แต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะผลิตได้ในขณะนี้เนี่ยผลผลิตต่อไร่เราได้แค่เพียง220 กิโลกรัมต่อไร่นะครับนี่คือขีดความสามารถเราต้องใช้น้ำเราต้องใช้ปุ๋ยเราต้องใช้ศักยภาพทั้งหลายเนี่ยในการพัฒนาเพื่อจะให้ผลผลิตนั้นเพิ่มมากขึ้น มีแปลงทดลองอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นนะครับ ปรากฏว่าเราสามารถผลิตเต็มที่ ให้ปุ๋ยให้น้ำ นะครับ ผลผลิตต่อไร่นั้นขยับมาจาก220กิโลกรัมต่อไร่นั้นขึ้นมาเพียง300และไม่เกิน400กิโลกรัมต่อไร่ ในขณะที่นำเข้าจากต่างประเทศประเทศที่นำเข้านั้นผลผลิตต่อไร่เขาถึง600กิโลกรัมต่อไร่ นะครับราคาจำหน่ายภายในประเทศนั้นเนี่ย22 บาทต่อกิโล ในขณะที่นำเข้ามานั้นเพียง18 บาทเท่านั้นเองหรือไม่เกิน20 บาท เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ผลผลิตต่อไร่เราต่ำนะครับอันที่สองนั่นก็คือการนำเข้ามานั้นถูกกว่า ถามว่าเราสามารถที่จะ หาพืชตัวอื่นนะครับสามารถที่จะทดแทนได้หรือไม่ ในขณะนี้เราได้ให้กรมวิชาการเกษตรนั้นเนี่ยครับมีงานวิจัยหลายเรื่องนะครับของกรมวิชาการเกษตรที่สามารถที่จะมาพืชทดแทนได้ยกตัวอย่างเช่นมันสำปะหลัง ใบมันสำปะหลังเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นใบสดนั้นเนี่ยมันจะมีสารไซยาไนด์ครับเป็นอันตรายทั้งคนทั้งสัตว์ แต่ถ้าเกิดว่าเอาใบสำปะหลังเนี่ยมาสับแล้วก็หมัก21วัน มันจะกลายเป็นโปรตีนชั้นดี และมีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนใกล้เคียงกับถั่วเหลืองนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ 100% หรือเทียบเท่ากับถั่วเหลืองไม่ได้แต่ว่าสามารถที่จะทดแทนกันได้ สิ่งเหล่านี้เราให้กรมวิชาการเกษตรนั้นเนี่ย เผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับเผยแพร่กับเกษตรกรว่านี่คือองค์ความรู้อย่างหนึ่งที่สามารถที่จะลดพื้นที่สามารถที่จะหาพืชตัวอื่นมาทดแทนการนำเข้าได้ในขณะนี้เราก็ได้ดำเนินการในส่วนที่เราได้รับผิดชอบอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วนในการที่จะเพิ่มพื้นที่ในการเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานที่จะต้องขยายแหล่งน้ำจัดหาแหล่งน้ำในการที่จะช่วยให้การทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรในการที่จะเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนั้นเนี่ยสามารถที่จะทดแทนการนำเข้าได้ในขณะนี้ทางกระทรวงเกษตรเองก็ดำเนินการเร่งรัดและก็ดำเนินการอย่างเร่งด่วนอยู่ในขณะนี้ครับขออนุญาตที่จะตอบคำถามแรกก่อนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านฐิติมาครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะดิฉันได้ฟังท่านรัฐมนตรีเข้าใจเลยว่าเป็นคำตอบที่ดิฉันก็ได้ยินมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ได้ยินว่าท่านพูดถึงเรื่องของที่เชียงใหม่ได้ทดลองขอภาพเลยค่ะ ภาพแม่แตงโมเดลค่ะ ใช่ อันนี้คือรัฐบาลนี้ได้พยายามที่จะทำเรื่องด้านการเกษตรคือยกระดับพืชเกษตรนะคะถั่วเหลืองไทย ซึ่งเป็นพืชที่อย่างเราทราบกันอยู่ว่ามีโปรตีนสูงอะไรเนี่ยแหละนะคะที่เราพูดตั้งแต่ต้น ภาพต่อไปค่ะ ท่านมีการไป ท่านรัฐมนตรี ธรรมนัสเนี่ยนะคะท่านได้ไปเปิดงานนวัตกรรมเสริมแกร่งถั่วเหลืองเพิ่มรายได้เกษตรกร แล้วก็ดิฉันใช้คำว่าแม่แตงโมเดลแล้วกันเพราะว่าท่านไปปลูกไปทำกันอยู่ที่เชียงใหม่ใช้พันธุ์ เชียงใหม่อะไรเนี่ยนะคะซึ่ง ถือว่าเป็นการ ผลักดันให้อำเภอแม่แตงเนี่ยเป็นพื้นที่นำร่องปลูกถั่วเหลือง แทนการปลูกข้าว สร้างรายได้ที่มากขึ้นตอบสนองความต้องการของตลาดอันนี้เขาพูดไว้นะคะแล้วเขาก็บอกว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยได้ศึกษาวิเคราะห์วิจัย นำเทคโนโลยีนวัตกรรมตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ มาส่งเสริมการผลิตถั่วเหลืองให้ได้ผลผลิตต่อไร่เช่นต้องเตรียมดินต้องปรับปรุงสภาพดิน ต้องพัฒนาเมล็ดพันธุ์ที่ดีดูแลที่ดี ถั่วเหลืองเนี่ย เป็นพืชที่สามารถไปปลูก อยู่กับข้าวหลังจากที่จบข้าวได้ถูกไหมสมมุติว่าข้าวปลูกข้าวนาปี มันเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยมันก็ไปปลูกต่อได้ใช่ไหมคะแล้วก็ถ้านาปรัง ก็จะปลูก สมมติว่านาปรังทำ3ครั้ง3ครั้ง2ครั้งก็ไปปลูกข้าวไอ้ครั้งที่เหลือเนี่ยน้ำไม่ค่อยมีก็ปลูกถั่วนี่คือหลักคิด แต่ปรากฏว่าพี่น้อง ชาวนาเนี่ยเขาไม่เข้าใจดิฉันไปถามเขาแล้วปลูกถั่วเหลืองดิทำไมไม่ปลูกล่ะ ชาวนาบอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้จักเขาทำได้แต่ข้าวอย่างเดียว ทีนี้ที่เมื่อกี้ดิฉันพูดตั้งแต่ต้นว่า EUDR EU เนี่ยเขาตั้งกฎหมายขึ้นมาแล้วห้าม เขาจะไม่ซื้อสินค้าที่มาจากการทำลายป่า ปรากฏว่าบราซิลอย่างที่ดิฉันพูดไปตั้งแต่ต้นดันเป็นประเทศที่ 80% ทำลายป่าแล้วท่านก็ซื้อถั่วเหลืองจากบราซิลถึง 70% พึ่งพาเขาอย่างหนัก อ้าวเราจะไม่พึ่งพาและเราจะกลับมาพึ่งประเทศไทยสมมุติว่าถั่วเหลืองยังคงอยู่ในระบบไม่ได้ไปเป็นมันสำปะหลังอย่างที่ท่านพูดเมื่อกี้นี้นะคะที่ท่านรัฐมนตรีพูด เรายังคงต้องถั่วเหลืองเพราะคำว่าถั่วเหลืองเนี่ยยังคงพอจะได้ยินพอจะเข้าใจบ้างแต่วิธีการปลูกอย่างไรกรมส่งเสริมการเกษตรอะไรเนี่ยยังไม่ค่อยได้ให้ความเข้าใจกับพี่น้องชาวนาพี่น้องประชาชนพื้นที่ของเราเยอะเราปลูกข้าวเยอะสมมุติว่าเราเร่งระดมในการที่จะให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาว่าถ้าปลูก ถั่วเหลืองเนี่ยนะเราจะได้มีเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าคำถามของดิฉันอยากจะถามไปถึงว่าเอ๊ะมันท่านมีปัญหาเมล็ดพันธุ์ด้วยไม่ใช่เหรอ เท่าที่ได้ยินในกรรมาธิการงบประมาณที่ดิฉันเป็นอยู่เนี่ยได้ยินว่ามีปัญหาเรื่องเมล็ดพันธุ์มันไม่พอ แม่แตงโมเดลที่ทำขึ้นมาเนี่ยปลูกกันแค่ไหนอย่างไรท่านตอบหน่อยได้ไหมและท่านผลผลิตท่านบอกว่า220ก็มาเป็น300ในขณะที่ประเทศอื่นที่นำเข้าก็ปลูกได้ตรง600ดินเขาดีของเราประเทศไทยถ้าไม่ปลูกถั่วเพื่อจะมาทำให้มันดินดีมันก็เป็นกันอยู่แบบเนี้ยผลผลิตก็ได้อยู่แค่200 300อยู่แค่นี้ไปแล้วเมื่อไหร่จะได้ผลผลิตที่ดีเมล็ดพันธุ์ก็ไม่มี อ่ะสมมุติว่าเรามีเมล็ดพันธุ์โดยทำวิธีอะไรที่ฉันเสนอว่า ทำไมไม่เริ่มทำในการที่รัฐบาลสนับสนุนเกษตรกรไม่ว่าท่านจะสนับสนุนจะปุ๋ยเมล็ดพันธุ์เครื่องมือทางการเกษตรอะไรก็แล้วแต่อุดหนุนราคาทำให้เขาปลูกให้เราจ้างเขาปลูกอ่ะ ปลูกจนได้เมล็ดพันธุ์เอาเมล็ดพันธุ์ที่ได้นั้นมาระดมปลูกเพื่อขยายและทำความเข้าใจกับชาวนา ชาวนาเขายังไม่รู้เรื่องเขาไม่มีเครื่องมือการเกษตร ฝ่ายเกษตรของท่านไม่ว่าจะกรมส่งเสริมเกษตรกรมวิชาการเกษตรอะไรก็แล้วแต่ไม่เห็นพูดถั่วเหลืองงบประมาณปี67ไม่พูดเรื่องถั่วเหลืองเลย ในขณะที่เรากำลังโดน EU เดือนธันวา67นี้ท่านรัฐมนตรี ท่านโดนแล้วปัญหามาแล้ว เกิดพระเขาบอกว่าสมมุติว่าพูดข้าวโพดด้วยอ่ะเขาบอกว่า ต่อไปเขาตั้งกฎหมายขึ้นมาว่าจะไม่ซื้อสินค้าที่มาจากการเผาทำลายป่าเผาด้วยนะเอาเผาด้วยเกิดมลพิษเกิด PM อย่างนั้นอย่างนี้ปรากฏว่าไม่ต้องมีสินค้าผลิตอาหารสัตว์แล้วถั่วเหลืองก็โดนข้าวโพดก็โดนเราปลูกไม่ได้มีความต้องการ20ตันท่านบอกว่าเราทำได้แค่ 4-5 ตันอะไรก็แล้วแต่มันขาดเยอะมากมันต้องระดมแล้วระดมหาวิธีการในการที่จะพึ่งตนเองให้ได้ เราไปพึ่งเขาเหมือนตอนยูเครนเกิดปัญหา ปุ๋ยแพงมากเลยเพราะว่าเราไปพึ่งเขา เราไม่เคยคิดจะทำเพื่อตัวเราเองนี่คือสิ่งที่จึงอยากจะถามว่า ทำไม ท่านมีปัญหาเมล็ดพันธุ์ท่านก็ลองสิใน 2-3 ครอบแรกเนี่ยรัฐบาลใช้วิธีจ้างเกษตรกรทำโน่นนี่ได้ไหมท่านจะสื่อสารกับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ที่ปลูกข้าวเยอะแยะไปหมดเนี่ยแล้วข้าวก็เริ่มแพ้เวียดนามแล้วนะแพ้กัมพูชาอะไรก็แล้วแต่ไปท่านสื่อสารกับเขาได้ไหมในการที่จะปลูก ให้ความรู้อบรม กรมส่งเสริมการเกษตรปี 67 งบประมาณเนี่ยใช้งบประมาณในการอบรมส่ง ฝึกอบรมเนี่ย 300-400 ล้านเลยนะท่านเปิดเล่มขาวคาดแดงวันนี้เยอะเต็มมาหมดเลย มีถั่วเหลืองบ้างไหม อาจจะไม่มีเลยก็ได้เพราะท่านไม่ตั้งรับไง ปัญหามันจะมาเดือนธันวานี้แล้วถ้าเกิดท่านโดนแบนขึ้นมาสินค้าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองอะไรอะไรมันโดนเต็มไปหมดเลยนะเพราะมันนำเข้ามาจากบราซิลน่ะ ท่านจะทำยังไง ท่านจะส่งเสริมให้เขาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยเนี่ยไอ้ถั่วเหลืองเนี่ย บำรุงดินกันเนี่ยทำได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยคือคำถามที่อยากจะถามท่านว่าเราจะระดมทำกันอย่างไรเพื่อให้เรามีชีวิตรอดกันประเทศไทยย้ำคำถามแรก ที่เป็นคำถามที่คนพูดอยู่บ่อยๆเลยบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ทำไมเราถึงต้องนำเข้าพืชเพื่อมาทำอาหารสัตว์ที่มันเจ็บปวด ตอบให้ได้ค่ะท่านรัฐมนตรีขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมไชยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตอบคำถามท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติครับท่านที่จะมาฉายแสงนะครับ สำหรับในเรื่องของการส่งเสริมและทำความเข้าใจให้กับเกษตรกร เราได้ใช้องค์คาพยพของกระทรวงเกษตรทุกหน่วยงานในขณะนี้และก็เริ่มต้นในปีงบประมาณ 2567 ที่จะถึงนี้ว่า จากนี้ไปเราต้องส่งสัญญาณให้กับพี่น้องเกษตรกรให้ได้รับทราบอย่างที่ท่านได้นำเรียนแล้ว ว่าต่อไปนั้นนะครับ ความต้องการของพืชอาหารสัตว์นั้นเนี่ยมีความต้องการและก็เป็นยัง จะเป็นการลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลัง ต้องเรียนกับท่านสมาชิกเรียนกับท่านประธานไปผ่านไปยังท่านสมาชิกนะครับว่า อาหารสัตว์นั้นนี่มีอยู่ไม่เฉพาะในเรื่องของถั่วเหลืองอย่างเดียว อาหารสัตว์นั้นเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนั้นเนี่ยมีอาหารอยู่ทั้งอาหารข้นและก็อาหารหยาบ อาหารข้นนั้นเนี่ยนะครับ จะประกอบด้วยต้นทุนอาหารสัตว์ที่เกี่ยวข้องก็คือข้าวโพด มีถั่วเหลืองมีมันสำปะหลังซึ่งในขณะนี้เนี่ยเกษตรกรมีความเคยชินในการที่จะซื้อสินค้าสำเร็จรูปที่มีขายในท้องตลาดและก็เป็นธุรกิจภาคการเกษตร เราพยายามที่จะรณรงค์ให้เกษตรกรนั้นเนี่ยนะครับยืนบนขาคนตัวเองให้ได้ ในเรื่องของการผลิตอาหารหยาบ ในขณะนี้เราได้มีแผนงานในการที่จะให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร โดยกรมส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมสหกรณ์หน่วยงานของกระทรวงเกษตรนั้นต้องให้ความรู้ว่าพื้นที่การเพาะปลูกนะครับพืชบางตัวนั้นจะต้องใช้น้ำเยอะยกตัวอย่างเช่นข้าวเนี่ย เราใช้น้ำ 1,200 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อไร่ นะครับ เราในขณะที่เราปลูกข้าวโพดและปลูกถั่วเหลืองนั้นใช้น้ำเพียง600 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อไร่ ดังนั้นเนี่ยนะครับราคาก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่จะทำให้เกษตรกรนั้นเนี่ยหันมาปลูกพืชตัวอื่นเพื่อทดแทนเพื่อจะสร้างรายได้ได้ ผมยกตัวอย่างเช่นว่ามีพี่น้องเกษตรกรในขณะนี้เนี่ยเราพยายามที่จะให้เกษตรกรได้รับทราบว่ามีเกษตรกรบางพื้นที่ในภาคอีสาน นะครับเจอปัญหาภัยแล้ง แล้วก็เขาก็ไม่ได้ทำนาเพราะว่าเขาจะต้องต่อสู้กับภัยแล้งโดยตลอด วันนี้เขาไม่ได้ทำนาเขาเอาพื้นที่ที่เคยทำนาเนี่ยมาบริหารจัดการด้วยการปลูกพืชปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ซึ่งเป็นความต้องการของตลาด นะครับนั่นคืออาหารหยาบ ผมพูดถึงอาหารหยาบว่าในขณะนี้นี่ความต้องการของทางด้านปศุสัตว์นั้นเรื่องอาหารหยาบนั้นเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยหลักที่สามารถที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นสามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้ อาหารหยาบนั้นนะครับเรามีพันธุ์ที่สำหรับ ส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปปลูกนะครับในการถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นเนี่ยในปีหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะปลูกได้ถึง8ครอบด้วยกัน ถ้าเฉลี่ยต่อไร่นะครับเปรียบเทียบกับการทำนาแล้วเนี่ยการปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์อาจจะ มีผลประกอบการหรือว่าอาจจะมีรายได้มากกว่าการทำนาด้วยซ้ำไปอันนี้มีตัวอย่างแล้วก็มีหลักฐานยืนยันว่ามีพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นคนให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนทั่วไปว่าเขาสามารถที่จะยืนหยัดของตัวเองได้ อันที่สองก็คืออาหารข้นอย่างที่ได้นำเรียนแล้วว่า ข้าวโพดเองนั้นเนี่ยเรา มีความต้องการ8ล้านตันต่อปีในขณะที่ในประเทศเองแล้วเนี่ยเราผลิตได้เพียง4ล้านตันต่อปี ถั่วเหลืองก็เช่นกันครับ วันนี้อย่างที่ท่านได้นำเรียนว่าแม่แตงโมเดล นะครับก็คือแปลงทดลองของอำเภอแม่แตงซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ในการปลูกถั่วเหลืองซึ่งมีขณะนี้เนี่ยมีพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ยังปลูกถั่วเหลืองอยู่และเป็นพื้นที่ที่ได้รับการส่งเสริมเนี่ยแต่ว่าด้วยปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาก็ดี ไม่ว่าจะเรื่องของระบบชลประทานก็ดีในเรื่องของ ผลผลิตแล้วเปรียบเทียบกับที่จะขายได้เนี่ยนะครับในขณะที่เกิดการนำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งเป็นราคาที่ถูกกว่าเนี่ยเกิดการดั้มตลาดเกิดการทุ่มตลาดเนี่ยทำให้พี่น้องเกษตรกรเองก็แบกรับภาระเรื่องราคาไม่ไหวเพราะว่ามันนำเข้ามานั้นมันถูกกว่าภายในประเทศมันก็ทำให้พื้นที่โดยเฉพาะอำเภอแม่แตงนั้นเนี่ยจากที่เคยมีการปลูกถั่วเหลืองจำนวนมากเนี่ยวันนี้ก็ลดลงอย่างที่ท่านได้นำเรียนแล้ว ปัจจัยที่สำคัญอย่างนี้เนี่ยนะครับเราก็ทำงานร่วมกันกับกระทรวงพาณิชย์ ว่าเราจะต้องกำหนดทิศทางให้ชัดเจนว่า ถ้าหากเราจะดูแลและส่งเสริม กระทรวงเกษตรมีหน้าที่ในการส่งเสริมในการผลิตในขณะที่ราคาและการจำหน่ายนั้นเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ที่กำกับดูแล นะครับหลายหน่วยงานหลายแห่งหลายคณะกรรมการเรามีบอร์ดนะครับที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอาหารสัตว์เนี่ยเขาเรียกว่าคณะกรรมการรักษาเสถียรภาพราคา ดูในเรื่องของราคาจำหน่ายดูในเรื่องของต้นทุนการผลิตซึ่งการทำงานร่วมกันของทั้งสองกระทรวงนั้นเนี่ยได้คำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้ว่าถ้าหากว่าเราส่งเสริมแล้วเนี่ยนะครับเปรียบเทียบราคาผลผลิตจากการนำเข้าราคาในตลาดแล้วต้นทุนการผลิตกับการนำเข้ามาแล้วเนี่ยหากกบลบกันแล้วเนี่ยอาจจะถูกกว่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัจจัยเพราะเราต้องปกป้องพี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ผลิตภายในประเทศเช่นกันนะครับอันนี้คือเป็นปัญหาที่จะต้องเป็นปัญหาในเชิงระบบที่เราจะต้องดำเนินการ ในการแก้ไขต่อไปนะครับ ในขณะนี้นะครับ กระทรวงเกษตรเองนะครับในปีงบประมาณ 2567 นั้นเนี่ยเรามีแผนการในการที่จะทำความเข้าใจให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างเต็มที่ว่าต่อไปนั้นเนี่ยในการปรับพื้นที่ในการผลิตอาหารสัตว์นั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและยังเป็นความต้องการของตลาดที่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการภายในประเทศอยู่ในขณะนี้นะครับงบประมาณที่เราได้มาจากการพิจารณาของทางสภาผู้แทนราษฎรนั้นก็จะได้ดำเนินการเร่งรัดและส่งเสริมและทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนให้มากยิ่งขึ้นและให้เข้าใจถึงบทบาทและความจำเป็นในการที่จะขยายพื้นที่การเพาะปลูกตามที่ท่านสมาชิกได้นำเรียนในที่ประชุมแล้วต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เรียนท่านธิติมาครับตอนนี้เราใช้เวลาเกินมาพอสมควรแล้วนะครับจะขอสรุปสุดท้ายนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทย ขอพูดนิดเดียวค่ะท่านประธานไม่รบกวนเวลาเยอะแล้วนะคะคือดิฉันอยากจะฝากท่านรัฐมนตรีว่า คงต้องเอาจริงเอาจังนะคะเอาจริงเอาจังมากๆเลยเพราะเราแพ้ทุกประเทศที่อยู่เพื่อนบ้านด้วยประเทศไทยเราเองการสื่อสารด้วยกันเองก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ ตัวดิฉันเคยไปเยี่ยมกรมปศุสัตว์เชื่อไหมคะว่าอาหารหยาบของท่านนะคะ หญ้าเนี่ย สำนักพัฒนาอาหารสัตว์ที่ท่านมีอยู่ทั่วประเทศเนี่ย หญ้าปลูกหญ้าประเทศเวียดนามเขามีสปริงเกอร์กันแล้ว ประเทศไทยยังไม่รองฟ้ารอฝนอยู่เลย ดิฉันก็ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมใช้โซลาร์เซลล์ไม่ได้เหรอเพราะว่าเราเวลาเรารดน้ำเราก็ตอนกลางวันใช้โซลาร์เซลล์สิประหยัดไฟฟ้าไม่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็ได้แต่ยิ้มอะค่ะท่าน ก็เอาเป็นว่า ท่านก็ต้องพัฒนาภายในกันเองด้วยนะคะ แล้วก็สื่อสารกับพี่น้องประชาชนให้ได้แล้วก็ระแวดระวังว่าเราพึ่งพิงคนอื่นมากเกินไปก็ไม่ได้เช่นกันด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะ
ครับ
นิดเดียวครับท่านประธานครับนิดเดียวครับไม่เกิน1 นาทีครับขอแก้ไขนะครับเมื่อกี้ผมให้ข้อมูลผิดว่าการใช้น้ำในการทำนานั้นเนี่ย
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่นะครับไม่ใช่ 1,200 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ การปลูกถั่วเหลืองและก็ข้าวโพดนั่นก็คือ600 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่นะครับ ขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านที่มาฉายแสง กรมปศุสัตว์นั้นเรามีศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์อยู่32แห่ง แล้วเราก็มี feed center เนี่ยนะครับที่เป็น ทำการผลิตอาหารสัตว์ที่สมบูรณ์แบบเนี่ยอยู่14แห่งทั่วประเทศ เรากำลังทำเป็นโมเดลในการที่จะเป็นต้นแบบให้กับสหกรณ์การเกษตรและกับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นวิสาหกิจชุมชนในการที่จะผลิตแล้วเนี่ยสามารถนำจำหน่ายแล้วเอาไปต้นแบบในการที่จะไปผลิตในหน่วยงานของตนเองไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนซึ่งขณะนี้เราได้ดำเนินการเร่งรัดเพื่อจะเป็นต้นแบบเพื่อจะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นลดการพึ่งพาภาคธุรกิจภาคการเกษตรอย่างเต็มที่ซึ่งขณะนี้เราได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ